ปีที่ผ่านมานั้นหลายนิคมด้วยกันถูกน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทำให้ ประชาชนนั้นตกงานหลายแสนคนนะครับปีนี้นะครับตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นคันดินนะครับขึ้นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับเหลืออีก 1 เดือนก็จะแล้วเสร็จทั้งหมดนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าปีนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์เหมือนปีที่ผ่านมาสามารถรับมือได้แน่นอนครับ
สภาพเขื่อนกั้นน้ำรอบนิคมอุตสาหกรรมบ้านว่าไฮเทคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างแล้วเสร็จกว่า 90% แล้วเพื่อป้องกันน้ำท่วมคนงานต่างรีบเร่งก่อสร้างเพราะกลัวไม่ทันกับน้ำเหนือที่ท่วมอยู่ในบางแห่งในเวลานี้และไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ท่วมซ้ำเหมือนปีที่ผ่านมาโดยในจุดนี้ผู้รับเหมามั่นใจว่าจะสามารถรับมือน้ำท่วมได้เพราะหลังจากส่งงานแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ของนิคมทำการเฝ้าระวังโดยเฉพาะจุดเสี่ยงตลอด 24 ชั่วโมง
เป็นเห็นสภาพแล้วพี่ดูแล้วถ้าเกิดว่าน้ำมันมาเหมือนปีที่แล้วอีกมันจะเอาอยู่ไหมครับ
อยู่ ทำไมล้นนะ
ไม่ล้นแบบไหน
ผมถือว่าไม่หัวมึงมาล้นเลยป่ะแก
แล้วไม่กลัวที่น้ำมันทะลักมาเร็วๆแล้วมันกัดเซาะแล้วทำให้คันดินที่เราทำเนี่ยมัน
ไม่เซาะ
พังเหรอ
ไม่เซาะไม่เซาะ
เรามี
คือบทอัดอย่างดีแล้ว
บทอัดแบบไหนอ่ะ
คือว่าบทอัดแล้วก็ test ด้วยอ่ะ มีคน test ดินว่ามาความแน่นขนาดไหนว่า มันมีความแน่นขึ้นมานี่
แล้วนอกจากว่าเราอัดบทแล้วเรามีอะไรที่ เสริมอีก
มันมาโดดแล้วข้างล่างข้างนู้นเขาก็ปูพยางอย่างว่าอะไร
ปูพยางด้วย
ครับปูพยางด้วย
ปูพยางเพื่อ
กันน้ำ ซอกคือว่าไม่เอาหินใส่ถ้าไปทางรถไฟคุณจะเห็นเลย
อ๋อตรงนั้นปูพยางแล้ว
ปูเรียบร้อยแล้ว
เขาก็จะปูรอบเลยหรือเปล่า
รอบเลย
รอบเลยแต่เริ่มจากตรงนู้นก่อน
รอบส่วนนู้นผมปูไว้แล้ว
ขณะที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเขตประกอบการอุตสาหกรรมแฟคทอรี่แลนด์อยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วมีเพียงแต่นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนครเท่านั้นที่ดำเนินการล่าช้าหรือมีบางส่วนของนิคมอุตสาหกรรมเช่นการเก็บรายละเอียดของการก่อสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมแต่ทางผู้บริหารบริษัทสหรัตนนครมั่นใจว่าการดำเนินการแข็งแรงจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้
แล้วแต่ทุกปีที่ผ่านมาเราป้องกันน้ำท่วมบนถนนหลวงในระยะทาง 32 กิโลเมตรนะคะแต่ปีนี้ก็คือเรามากั้นภายในนิคมเราเองซึ่งเป็นคันดินเดิมในระยะทาง 6 กิโลเมตรซึ่ง 6 กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นส่วนของที่มีผู้ประกอบการ อยู่ค่ะถ้าพูดถึงคันดินนะคะถ้าดู จากการทำงานนะคะซึ่งของทางกองทัพก็ทำงานคิดว่าป้องกันได้ค่ะก็จะมีการเอาดินมาอัดบดอย่างนี้นะคะแล้วก็จะใช้ดินลูกรัง ด้านบนเพื่อไม่ให้มันลื่นหรือว่าเหนียวนะคะก็แล้วก็อาจจะเป็น ตั้งบิ๊กแบ็กข้างบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แนวทางป้องกันของ 6 นิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม ผู้รับผิดชอบบอกว่าไม่น่ากังวล รวมไปถึงไม่ห่วงเรื่องของน้ำใต้ดิน เพราะการก่อสร้างกำแพงกั้นน้ำได้ทำอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการออกแบบก่อสร้างภายใต้คำแนะนำองค์การเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น หรือใจกล้า ซึ่งมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อน หากเปรียบเทียบน้ำท่วมจากปีที่แล้ว ที่ถือว่าเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ เชื่อว่าปีนี้นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ จะสามารถรองรับปริมาณน้ำได้เท่ากับปีที่แล้ว เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร ฮัทคอข่าว รายงานครับ